แนวคิดที่ว่าความเชื่อมาก่อนปรากฏการณ์จริง เป็นหลักการพื้นฐานที่ทรงพลังอย่างยิ่งในหลายบริบท ไม่ว่าจะเป็นด้านจิตวิทยาการพัฒนาตนเอง ธุรกิจหรือแม้แต่การปฏิบัติธรรม มันหมายถึงการที่ความคิด ความศรัทธา หรือความคาดหวังที่เรามี มีอิทธิพลต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงในชีวิต และมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นกลไกที่ทำงานเป็นขั้นเป็นตอน กลไกที่ทำให้ความเชื่อมาก่อนปรากฏการณ์จริง แนวคิดนี้ไม่ได้หมายถึงการเสกสรรปั้นแต่งสิ่งต่างๆได้ด้วยใจเพียงอย่างเดียว แต่เป็นกระบวนการที่มีเหตุและผลและกลไกที่ซับซ้อนแยกได้ดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง การกำหนดกรอบความคิดและทัศนคติ Belief Shapes Perception การสร้างเลนมองโลก ความเชื่อของเราเปรียบเสมือนเลนที่ใช้มองโลก คนที่เชื่อว่าฉันทำได้จะมองหาโอกาสและวิธีแก้ปัญหา ส่วนคนที่เชื่อว่าฉันทำไม่ได้ จะมองเห็นแต่อุปสรรคและเหตุผลที่จะล้มเหลว ต่อมาคือการกรองข้อมูลจิตใจของเรา มักจะเลือกรับและตีความข้อมูลที่สอดคล้องกับความเชื่อเดิม การเชื่อในสิ่งใดสิ่งหนึ่งจะทำให้เราสังเกตเห็นหลักฐานที่สนับสนุนความเชื่อนั้นและมองข้ามข้อมูลที่ขัดแย้ง ขั้นที่สอง การกำหนดเป้าหมายและแรงจูงใจ Belief Drive Motivation and Goals เกิดการสร้างแรงขับเคลื่อน ความเชื่อมั่นในความสำเร็จเป็นเชื้อเพลิงที่สำคัญที่จะทำให้เกิดแรงจูงใจในการลงมือทำ เมื่อเราเชื่อว่าสิ่งที่เราต้องการเป็นไปได้ เราจะมีพลังและแรงผลักดันที่จะไปให้ถึงเป้าหมายนั้น การกำหนดเป้าหมายที่เป็นไปได้หรือไม่เป็นไปได้ หากเชื่อว่าตัวเองไร้ความสามารถก็อาจไม่กล้าตั้งเป้าหมายที่ท้าทาย หรือหากตั้งไปแล้ว ก็อาจไม่มีกำลังใจมากพอที่จะไปให้ถึง และนี่คือตัวอย่าง เหมือนกับการที่เราเชื่อว่าหมอคนนี้จะรักษาเราหาย เราก็ตัดสินใจที่จะเลือกผ่าตัดกับคุณหมอคนนี้ แน่นอนว่าหากเราไม่มีความเชื่อว่าหมอคนนี้จะช่วยเราได้ ไม่มีใครกล้าเสี่ยงที่จะยอมให้คนคนนึงเอามีดมาผ่าลงบนตัวเรา ถูกต้องไหมคะ นี่เป็นตัวอย่างที่ดีและแสดงให้เห็นว่าความเชื่อมาก่อนปรากฏการณ์จริง และเมื่อเรามีความเชื่อ คุณหมอถึงจะทำการรักษาเราได้ ส่วนผลลัพธ์ก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการของความเชื่อของคุณหมอคนนั้นว่าหมอคนนั้นจะมั่นใจในการผ่าตัดและมั่นใจว่ามันจะดีขึ้นหรือหายมากน้อยแค่ไหน จากนั้นเขาก็จะรวบรวมวิธีการที่เขาเชื่อนำมาผนวกกัน จนในที่สุดการผ่าตัดและการรักษาก็ผ่านไปด้วยดี ขั้นตอนที่สาม การกำหนดพฤติกรรมและลงมือทำ หรือ Belief Influences Action การเลือกการกระทำความเชื่อโดยตรงว่าจะนำไปสู่การกระทำที่แตกต่าง คนที่เชื่อมั่นในความสามารถของตนเองจะกล้าที่จะลองผิดลองถูก กล้าเผชิญหน้ากับความท้าทาย และพยายามอย่างเต็มที่ ส่วนคนที่ไม่เชื่อ ว่าจะทำได้ ตัวอย่างเช่นไม่เชื่อว่าจะข้ามสะพานไม้เล็กๆนั้นได้ สิ่งแรกที่เขาจะทำคือเลือกที่จะไม่เดินข้ามไป และนี่คือความต่าง ต่อมาคือความภาคเพียรและความยืดหยุ่น เมื่อเชื่อว่าเป้าหมายนั้นมีค่าและเป็นไปได้ เราจะมีความภาคเพียรมากขึ้น เมื่อเจออุปสรรคและมีความยืดหยุ่นในการปรับหรือหาวิธีการใหม่ๆ เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย พูดง่ายๆ ยังไงก็ต้องได้เป้าหมายนั้นอย่างแน่นอน นี่คือสิ่งที่เราต้องการ เนื่องจากเรามีความเชื่อและศรัทธาอย่างแน่นอนนั่นเอง เพียงแค่ปรับเปลี่ยนวิธีการนิดหน่อยเพื่อให้ไปถึงสิ่งที่เราเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นจริงในความคิดของเรา ขั้นที่สี่ การสร้างปฏิสัมพันธ์กับสภาพแวดล้อมและผู้อื่น Belief Shape Interaction and Response การดึงดูดสิ่งคล้ายกัน พลังงานและทัศนคติของเราส่งผลต่อคนรอบข้าง คนที่มองโลกในแง่ดีและมีความเชื่อมั่นมักจะดึงดูดผู้คนและโอกาสที่เอื้อต่อความสำเร็จ หรืออะไรก็ตามที่จะมา support แนวทางของเราให้ไปถึงจุดที่เราเชื่อว่าเราสามารถไปถึงได้ หลายคนอาจจะเรียกว่าโชคปาฏิหาริย์หรืออะไรก็ตาม แต่ที่แน่ๆ มันก็คือได้เกิดขึ้นแล้ว แล้วมันเป็นสิ่งที่จะมาจากความเชื่อของเราเป็นจุดเริ่มต้นนั่นเอง ท่าทีและความเชื่อของเราสามารถส่งผลต่อวิธีที่ผู้อื่นปฏิบัติต่อเราได้ หากเราเชื่อมั่นในตนเอง ผู้อื่นก็มีแนวโน้มที่จะเชื่อมั่นในตัวเราเช่นกัน เหมือนที่เราไปยังที่ที่ไม่รู้จัก แต่เราเชื่อไกด์นำทางคนหนึ่งที่เขาแสดงออกว่าเขามั่นใจว่ารู้จักสถานที่แห่งนั้นดี เราก็จะเชื่อใจในการที่จะตามเขาไป แต่ในทางกลับกัน หากตัวไกด์นำทางเองยังรู้สึกมึนงง กลัว กังวล ไม่มั่นใจ มั่นใจได้เลยว่าไม่มีลูกทัวร์คนไหนกล้าที่จะตามเขาไปหรอก จริงไหม ขั้นที่ห้า การเกิดผลลัพธ์และปรากฏการณ์จริง Action lead to outcome ก็คือผลจากพฤติกรรมนั่นเอง การลงมือทำที่เกิดจากความเชื่อที่ถูกต้องและแรงจูงใจที่แข็งแกร่ง จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมและปรากฏการณ์จริงในที่สุด เมื่อเห็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากความเชื่อและการกระทำของเราแล้ว ผลลัพธ์เหล่านั้นจะยิ่งตอกย้ำและเสริมสร้างความเชื่อเดิมให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น สร้างเป็นวงจรการพัฒนาที่ไม่สิ้นสุด หรือวงจรของความล้มเหลวหากความเชื่อเดิมเป็นเชิงลบ ฉะนั้นใครที่กำลังเชื่ออะไรลบๆอยู่ ให้ตัดวงจรความเชื่อนั้นทิ้งและสร้างวงจรความเชื่อใหม่ขึ้นมา ในแบบที่เราต้องการจะให้เป็น เพราะไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นหรือเป็นไปบนโลกนี้ ล้วนมาจากความเชื่อเป็นเหตุเริ่มต้นทั้งสิ้น ตัวอย่างที่ชัดเจน เช่น การหางาน คนที่เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองกล้าสมัครงานที่ท้าทาย นำเสนอตัวเองได้ดีในการสัมภาษณ์และอาจได้รับโอกาสที่ดีกว่าผู้ที่ขาดความเชื่อมั่น บางคนไม่ได้เก่งด้วยซ้ำ แต่เขาพรีเซนต์ตัวเองดี เขาก็ได้งาน การรักษาโรค ผู้ป่วยที่มีกำลังใจและเชื่อมั่นในการรักษา ในบางครั้ง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงยาหลอกที่ไม่ได้ให้ผลทางการรักษาใดๆเลย ก็มีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวได้ดีกว่าคนที่สิ้นหวัง คนที่สิ้นหวังต่อให้ยาดีแค่ไหน ในบางครั้งและบ่อยครั้งด้วย การรักษาก็มักจะไม่ดีเท่าที่ควรหรือล้มเหลวนั่นเอง หรือที่เขาเรียกว่ามันคือปรากฏการณ์ placebo effect ซึ่งในข้อนี้ก็มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์รองรับ สรุปได้ว่าความเชื่อไม่ได้แค่เปลี่ยนมุมมอง แต่เปลี่ยนการกระทำและปฏิกิริยาของเราต่อโลก ซึ่งในที่สุดก็เปลี่ยนผลลัพธ์ที่เราจะได้รับ การเข้าใจกลไกนี้ทำให้เราสามารถเลือกที่จะปลูกฝังความเชื่อเชิงบวกที่สนับสนุนการเติบโตและความสำเร็จในชีวิตได้ และหลุดออกจากความเชื่อเดิมๆของคนอื่น ทุกความเชื่อที่ไม่ได้สร้างจากภายในตัวของเราเอง แน่นอนว่าคงมีคนไม่น้อย เวลาที่คุณเคยพูดอะไรกับพวกเขา มักจะพูดดูถูกความฝันของคุณและมองว่าให้คุณนั้นมองความเป็นจริง ซึ่งตรงนี้พวกเขาไม่ผิด เพราะนั่นคือความเป็นจริงที่พวกเขาสร้างขึ้น อยากให้พวกเราจงจำเอาไว้ว่าอะไรก็ตามที่ปรากฏเห็นเป็นกายภาพประจักษ์แก่สายตาของเราแล้ว มันคือความเชื่อที่ถูกสร้างเอาไว้ก่อนหน้านี้ ฉะนั้นคุณควรจะสร้างปรากฏการณ์ทางกายภาพตามแบบความเชื่อของเราเองขึ้นมา หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามเพื่อให้ไม่พลาดแนวคิดดีๆแบบนี้ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์และขอบคุณมากๆที่สละเวลาเข้ามารับฟังกันนะคะ